เสียงฝนมาแต่เช้าเลยพี่น้อง น้องบีลุกขึ้นมา ฝนตกแต่เช้าเลยบัดนี้ แต่เมื่อคืน เหมือนเริ่มแฮงขึ้นแฮงขึ้น พายุเด้อพี่น้อง มันจะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วเสียงฝน ดังไฟสิติดบ่นี่ มันหันมอดแล้ว มันคูเด้อเดี๋ยวนี้ เริ่มดังแฮง ดังแฮง น้องบีลุกนี่มันบ่แม่นอันนั้นพี่น้อง มันตี 5 กว่าแล้ว มันแฮ่งบ่แจ้ง เพราะว่าบ่แม่นวันพระ ถ้าวันพระต้องแต่ดึกจักหน่อยมันสิบ่ทัน พ่อใหญ่ลุกแล้วตอนนี้ เปิดไฟแล้ว บรรยากาศเนาะพี่น้อง นี่มีแต่น้ำฝนได้ตรง ตรงออกมาฮองไว้ ใสใส มันก็ย้อยลง ตอนเช้า ฝนก็ตกกะริน แฮงเลย แฮง แฮง จนแจ้งคาตาพี่น้อง ฝนยังบ่ทันได้เซา ตอนลุกใหม่ๆ มืดๆ แจ้งโคโล แจ้งแล้วบัดนี้ ฝนก็ยังบ่ทันได้หยุดเลย ฝนก็ยังตกอยู่ พายุ พายุ นี่กะนึ่งข้าวคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า ฟ้าวค้าง เดี๋ยวสิบ่ทันลูก เหลือแต่น้องพิมพ์ น้องไม้ปิดเทอมแล้ว ยังแต่น้องพิมพ์พี่น้อง <coughs> น้องพิมพ์กะประมาณ วันที่เท่าใดปิด วันที่ 3 คันบ่คลาดเคลื่อน แฮงอยู่เด้นี่เสียงฝน ยังไปซื้อข้าวให้ลูกบ่ทันได้ได้อยู่ ฝนแรงๆ ฝนแรงๆ ให้มันไหลลงมาพี้ น้ำมันไปหงอยู่หน้าประตู มันต่ำพี่น้อง มันก็เลยไหลลงมานี่ เฮ็ดให้มันไหลลง ไปหง น้องบีกะจกข้าวแล้วเรียบร้อย เอาใส่หัวกะต้องเป็นผู้คุมบัดนี้ บ่คุมบ่ได้ ไฟฟืนมันซุ่ม อุตส่าห์เอาตากแล้วแล้ว โดนน้อยก็ผ่า บัดนี้มันฝนมันสาด ฝนมันสาดเข้ามาถือมันก็ซุ่มแน่ เปียกหมดเด้อ นี่ มันจะไหม้โลด เปียกหมด มันย้อยเนาะ พี่เห็นบ่ <laughs> มันย้อยลง นั่งไปนำหัวเปียกไปพร้อม บ่เป็นหยัง ชิวๆ แค่นี้เอง ยังอยู่ชายคา แต่กี้แฮ่งฝาแอ้มตั๊วพี่น้อง พ่อกับแม่น้องบีพาอยู่ ก็ยังอยู่ได้ แค่นี้เอง ฝาแอ้ม สังกะสีมุง ฝาเขาเจ้าถัก เปลี่ยนจากฝาถักกะมาเอาสังกะสีแอ้ม <laughs> แต่กี้ก็อยู่ได้เท่าซุมื้อนี้ก็บ่เห็นเป็นหยังเด้อล่ะเนาะ วิถีชีวิตคนเฮา เว้าจาสู่กันฟังยามมื้อเช้า บรรยากาศฝนตกๆ พี่น้อง ฝนตกยังแจ้งคาตาเลย ยังบ่ได้เซาฮอดฝนอยู่ ไป น้องบีขอตัวพี่น้องไปก่อนสำหรับมื้อนี้ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำ เบิ่งบ่ทันได้ได้ดอกหน้า น้องบีบ่ทันได้ล้าง <laughs> มื้อนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า